สู้กันครับ
The world will hardly
ปั๊มไปอยู่ฝั่งนี้ครับฟิชเชอร์ลงไปเซนเคนหลุดออกขอบนอกฮะ แต่นี้ก็ first blood ไปครับไมเดนจัดการนั่นตัวของเอ่อแพงโกเรียไปฮะ ดันกันไปโยอีฮะอันนั้น เอฟ บี ซี เอสนว่าเปิดไหม ส่วนวาเคิลจิมใส่ไปบอลไลนิ่งปาดผ่านก็มาผมจากนั้นไบเดนตายผม เอฟ บี ซี ก็ไม่รอดครับนั่น ตัวของฝั่งนี้บอลไลนิ่งกวาดมาย้ำต่อฮะใส่นั่นเออร์ซ่าเออร์ซ่าผมทีซาเวตถอยออกได้เปล่าซอมเคิลดักหน้าไปผมแล้วก็ตีที่สามเนี่ยต่อสลบายหนึ่งกันไว้ใส่ครับทางด้านตัวของฝั่งยี่สิบสามซาเวตเรียบร้อยดับเบิลคิวของนั่นเคนนะ ลูนล่างเป็นตัวของรูนเฮดผมฟิเชอร์ลงย้ำต่อลุมไปที่มอฟฟิงแต่ดาเมจพอหรือเปล่าเนี่ย ตีอยู่นานตีอยู่นานแล้วรีสเตทไปสุดแล้วมอฟฟิงตายจนได้ครับ
Bottom tower is under attack.
ก็ห้าต่อสามตีทาวเวอร์ต่อเลยครับทางด้านตัวของฝั่งทีมบูมอีสปอร์ตฮะ เพียวย้อนต่อมานาเบิร์ดสวอตมาโคไปครับ
Radiant's bottom tower
ใส่ด้านไทยหรือเปล่าบัตรไร้วางแล้วครับ เอฟ บี ซี ตบยับยับโรลลิ่งทันเดอร์ครับชนก็ไปต่อไฟเชอร์บาร์หนีไม่พ้นครับผมนั้นไทยครับตายไปฮะ โดนอาร์จัดการครับผมแล้วตอนนี้ตีก็มีซามในเออร์ซ่าเออร์ซ่าครับผมโอเวอร์พาวเวอร์แล้วก็เจาะล่างต่อฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
เงินนำอยู่เล็กน้อยครับเอ็กซิเดียน วาไปหนึ่งฮะ กลับไปเติมเลือดครับ บี ดี ซี ตัดลงล่างแล้วผม ตอนนี้บอลไรนิ่งเปิดไปฮะ โรลลิ่งอันเดอร์ชน เข้าไปที่ทีสเวตโยกหลบโยกหลบแต่โดนไล่อยู่โซนเข้าปิดไปได้ผมเรียบร้อยครับส่วนนี้ก็หยุดไปผมเอ็กโคสแลบดาเมจไม่ค่อยพอเท่าไหร่ไงล่างนี้ก็มีไล่กันอยู่ครับเวฟฟอร์มันก็มาใส่มิโคโตะมิโคโตะต้านไม่ไหวแล้วนี้อยู่กันเยอะเหลือเกินมิโคโตะตายผมฟิเชอร์ลงมาสาวครับเคนก็ตายฮะ เสียตัวคอไปสองครับเพชรบูมิสปอร์ตวิ่งเรื่อยๆครับ เอ บี ซี อ้าวต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาไม่ได้ผมฮะแอตแทกสปีดยังมาไม่เต็มเท่าไหร่ครับ เอ บี ซี ฮะ ออฟฟิงรีสแตทกันไปครับผมนิดๆหน่อยๆรอไฟครับเอาเลย บอลนี้กวาดมาวอร์เทคดึงกันไว้ครับทางฝั่งตัวของไฮครับผม ปั๊บยึดต่อไฮเรียบร้อยครับสกอร์เป็นสิบต่อห้าผม และด้านนี้บอลเลนิ่งไล่เก็บกวาดมาอีกทีครับผมออนไลน์มาครับทางด้านของฝั่งเคนมีออคิดนะไม่รอยครับบัตรซีเกอร์ฮะ ลงล่างบอกก่อนน้ำเปิดไหมเอ็นเรด อีเพลเปิดถอยไปครับ ฟิชเชอร์ไปสองครับไฮโทเทมเปิดย้ำต่อที่ไซนอลสตอม เอ็กโคเปิดมาหยุดไว้ครับผมจะโรริงหรือเปล่าไอ้ครับรับเจอลงไว้ใส่หน้าตัวของฝั่งสตอมสตอมโดนหัวตายไปเรียบร้อยฮะโรริงหนีไปก่อนครับทางด้านของรูพิโดแล้วนี้ครับเคสกิลตามทันหรือเปล่าโซนเข้าออกไปได้ฮะ รีมาเคนครับ แอมตินไซยิงใส่บีซีว่าบอลเลยนี่ครับบอลเทคดึงกันไว้ลงมาต่อที่โรลลิ่งเดอร์ชนเข้าไปผมเต็มข้อผมเซเดอร์ของ เอฟ บี ซี ครับเรียบร้อยฮะวีซิงฟิลเปิดมาจะเป็นที่หนึ่งครับผมเคสคิวโดนแอดเดไซไปแล้วบอลเลยนี่กวาดผมดับเบิลคิวนั่นเคนฮะ ไปอีกแล้วผมไปเรื่อยๆฮะตีทาวเวอร์บินเลนครับเชียร์หนึ่งย้ำกันต่อครับ XctN ไว้ฮะ เวฟมาย้ำต่อครับเอ็กโคสแลมเปิดไปตีอีกทีครับสวัสดิ์บัคเคิลจิ้มมา ด้านนี้ครับผมก๊อปปี้เออร์เชเกอร์มาปั๊มรัวๆครับผมโยยเวเชอร์โทเทมอะไรก็อัดกันเข้าไปฮะ เวฟฟอร์มถอยมาก่อนครับจากนั้นบัตรไรครับเอ็กซิเดน เกมจับตายของด้านตัวของเอ็กซิเดนนี่ง่ายจริงๆฮะ โรลลิงกันเดอร์ชนครับผม ลงมาเปิดด้วยเอ็นเรดครับ ซอนบัคเคิลเปิดไปผมสตันยัดลงต่ออัดท่านเออร์ซ่าครับ เวเชอร์เปิดเข้าไปบอกที่ด้านของ พี ดี ซี เรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับผม ขอให้เคนแล้วก็รูบิโดฮะ เอาเคนมาผมตบเข้าไปฮะ ตบยับยาวใส่ต่อที่ พี ดี ซี พี ดี ซี เรียบร้อยฮะ บับเชอร์วางลงครับผมอันเต็มวันนี้ครับ โรลลิ่งเดอร์เปิดมาเอ็กโคสแลมใส่เข้ายับไว้ครับ ด้านตัวของฝั่งมอฟฟิงว่าไงฮะใส่โคน อัดลงย้ำต่อ วอลเทคดึงกันไว้ครับผมอัดเต็มที่ของเคสคิวเคสคิวตายผมแล้วก็ได้ตัวของเตเวนที่ทีซาเวตการได้โยอีไปได้ฮะ สิบเก้าต่อเก้านี้เงินนำอยู่หนึ่งเคผมนั่นบูม นี่ไซโคนก็ยัดไว้ครับผมแล้วก็ไปเจอแต่ไฟตบยับยับปัดไกลครับผมระเบิดมา ท่อรอดหรือเปล่าเคนมานาหมดแล้วฮะ เอาสวอตจะเห็นไหมหลุดจากด้านตัวของฝั่ง บี เค บี นี่มีตายแน่นอน ตบมาผมไม่มีสตาร์นะผมมีแค่ฟูรี่และมีบัตรไหลดักเอาไว้ได้ผมจับตายนะมันเคนแล้วก็อาร์ไปเรียบร้อยฮะม้วนมาจะหลบครับผมจิวแคลสไปฟิชเชอร์แล้วก็โทเทมไล่ตามอยู่ครับผม เอ บี ซี เทอร์ทางด้านของทีสเวตเข้ามาตอบครับใส่โคนขึ้นเซตไว้ผมไม่ให้กลับอิมเพลสองสวันเข้าหนีออกไปได้ผมมานาเหลือพอดีครับรูพิโดฮะ ดันตรงกลางไปต่อครับมีโคโตะครับอาร์เคนรูนฮะ มีโคโตะนี่งานหนักอยู่เหมือนกันผมมีแค่แค่ตัวของฝั่ง ออคิดครับผมที่จะมาจับตายในตัวของสตอมแต่สตอมก็ขึ้น บี เค บี แล้วครับ มาบนครับผมบอลเลนิ่งกวาดไปวอลเช็คดึงกันไว้ครับ ใส่เต็มย้ำต่อผมซึ่งด้านรูพิโดจัดการนะผมทเวนตี้ทรีครับ เข้าไปที่เดมิโคโตะฮะมิโคโตะหยุดนิ่งก่อนฮะ เวฟฟอร์มไปมิโคโตะวาร์ปกลับไปครับ รอด ทาวเวอร์ครับผมไปแล้วด้านล่างครับ ริเชอร์ลงต่อยที่ผมโทเทมปั๊มยังกันไปด้านเดียวโยอีครับเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับผม วีโดถอยเป็น พี ดี ซีครับผมสตันสองมาฮะมานาเปิดเปิดย้อนไปฮะ ทางด้านนี้ครับผมนิกแอสซินครับ ไงต่อเฟเชอร์ลงทีครับผมไพ่จัดการเล่น พี ดี ซี ครับแตกไปต่อฮะ
Are scanning.
โอ้ไซโคนเปิดครับโรลลิ่งเลยฮะไม่มี บี เค บี หรอไซโคนทันไหม โอยดันมา รับเจอวางลงเจาะยางใส่ลูพิโดผมเซเลนเปิดไปฮะปั๊มยิงใส่ด้านของฝั่งนี่ครับใส่โคนยื้อไว้ครับผมบัตซิเกอร์บัตซิเกอร์ไม่ไหวแล้วผมแล้วก็เบาเลยนิ่งปาดไปปาดมาปาดสนุกเหลือเกินครับผมฟีซิกฟิล์มเปิดไว้ใส่ด้านอาอาจะหนีพ้นหรือเปล่ากลิมเมอร์และโปยด้านไปยับต่อบัตซิเกอร์ซื้อเกินครับผมวอลเทคดึงไว้ใส่เออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์จะตายผมแล้วฟิชเชอร์คัดไว้สตันสามผมบัตไลระเบิดมายับต่อกี่บอลไปถึงจับล็อกต่อเคนตายไม่มีบายแบ็คครับผมมีโคโตจิ้มเข้าไปที่ด้าน บี ดี ซี ครับผมมันบวกกันทุกที่เหลือเกินต้องกล้องกล้องมุมโดนแล้วตอนนี้จิ้มยับต่อแยกล่างลงจิ้มของด้านมิโคโตไปจะหนีหรือเปล่าโทเทมเกือบเขียวตัวเองไว้เจอติดบัตรไรแล้วก็สโลย้ำต่อจากด้านไซนิกแถบผมไม่รอดว่าโยอีครับแถมโรชานมาแน่นอนฮะ มีเดโซผมจอดทาวเวอร์ง่ายครับทางด้านของมิโคโตะ ผัดกันรุกผัดกันรับ
Radiant's top tower is under attack.
มีเครื่องทาวเวอร์ฮะ
Dire's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
แล้วก็ดีซาอุ้ย มีกระบี่ตันใหญ่ครับผมหวดทางด้านหนิงแอสซินครับสไลด์เข้ามากินนิ่มๆใส่โคนยื้อกันไว้ก่อนฮะโรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาแล้วผม นุ่งเข้าไปใส่ครับผมทีสเวตจะกินชีสหรือเปล่าสไลด์ช่วยครับสไลด์ช่วยด้านผิวไซด์ปิดไปทีสเวตตายผมกินชีสไม่ทันเลยมีคนต่อครับยืนในบัตรไรครับตัวระเบิดไปฮะ ก็ปีนทีเอมาจิ้มเลยครับผมโยอีแรงจัดครับเวฟฟอร์มทามมิ่งกันไปบีเคบีเปิดครับผมจิ้มมาเหมือนกันโทเทมกับแปงเกเรผมแต่ดาเมจมันจะไม่พอครับผมทีสเวตต้องซื้อเกินฮะ ตันยัดไปมาดับเบิลสตันใหญ่ตบกวาดโอ้โห เจอสองครับผม สตันแบบกวาดสองครับเมื่อกี้ทีซาเวครับจังหวะดีจัดฮะ ตายคู่เลยครับ อาร์ อาร์ แล้วก็ บี ดี ซี ครับ Battle Fury มีอยู่จริงครับเพราะว่าตบตัวหลักเนี่ยมัน damage แรงครับมันให้ splash ไปต่อฮะ โทเทมสองเฟเชอร์สองละลายสองครับผมจังหวะเร็วครับเออเชคเกอร์ครับผมมี vision ผมเป็นไซนิกแท็บฮะแท็บของเทมพลานี่วางดีผมจังหวะผ่านยืนคู่กันนี่แตกคู่เลยฮะ ทางฝั่งนี้ถอยครับผม บีเคปีเปิดไว้ยิงยัดต่อ stun ใหญ่เปิดมาทางด้านอาร์เรียบร้อยไปไซโคนก็เปิดย้ำไว้ครับแล้วก็เปิดครับผมอัดหน้าไปรูพิโดครับมันเข้ามาอีกทีไม่รู้จะตีใครสตอมบอลเลนิ่งกว่าไซเดนไบเดนไบเดนกลิมเมอร์หลบกันไปแล้วสตอมตายสตอมไม่มีบายฮะร้อยวินาที ซื้อเกิดครับแพงโกแล้วก็ถึงจะตัวของนิกแอสซินครับ สตันใหญ่เปิดมากวาดครับผมตายไปหนึ่งครับตัวของนั่นคีเปอร์ครับผมถอยเลยครับ แล้วก็สตันสองเปิดไปกินชีสมีครับขอบชีสมีขอบชีสอยู่หมุนกลับมาย้ำต่อฮะพยายามจะตีเออร์ซ่าปั๊มชีสที่ทันครับเรียบร้อยผมกวาดเซเนอร์ตัวของโยโยเรียบร้อยผมถึงได้ตัวของนี่ครับนิกแอสซินไม่รอดที่มันคิวของทเวนตี้ทีซาเวตแล้วก็ปิดคาร์บอลเลยหรือเปล่าเองครับกำแพงเกเรกำแพงไกลฮะตบย้ำไปจบเกมได้หรือเปล่าแม่ดิสอาร์มครับผมเกือบหมดดงฮะบูมอีสปอร์ต สองศูนย์ ครับเก็บแต้มจากเดน XctN ไปนะครับผม XctN ก็ แข่งไปทั้งหมดเอ่อหกแมตช์ครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า ครับผม ส่วนนั่นบูมอีสปอร์ตก็ แต้ม active ขึ้นมาครับผมนะฮะเป็น ชนะ สาม แพ้ สามเลยนะฮะน่าจะใช่ครับผม เดี๋ยวขอดู standing ให้นะ ชนะ สาม แพ้ สาม นะครับนะแต้มเท่ากันกับด้านทีวันแต่ทีวันก็เจอกับไวอีสปอร์ตต่อครับในคู่ถัดไปนะฮะ
มันจบแล้วครับนาย
กำแพงเกเรนะฮะสามสิบ ต่อ ยี่สิบสี่ ครับ สี่สิบสี่ นาทีจบเกมครับทางด้านดวงบูมอีสปอร์ตชนะไปครับ นะฮะสองศูนย์ พูนสวัสดิ์ผม no more game สามนะฮะ